สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่องส้มโอโปรโมชั่นฟอร์ด Channel one ค่ะก็วันนี้นะคะเจอโอค่ะ แน่นอนโอมีคลิปมารีวิวให้กับลูกค้าทุกๆท่านชมอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้นะคะมาในรุ่นของสปอร์ตนั่นเองค่ะ ราคาที่ 964,000 บาทค่ะ เป็นตัวเกียร์ออโต้ 6 speed นั่นเองนะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรดีเซลนั่นเองนะคะ ชุดนี้นะคะสปอร์ตคันนี้นะคะ ตกแต่งสไตล์ไหนแบบไหน เดี๋ยวตามโอมาดูในคลิปเลย และคันด้านข้างของโอนะคะ เป็นสีเทาดำนั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นสปอร์ตสีเทาดำนะคะ มาพร้อมกับด้านหน้าค่ะ ที่โอเปลี่ยนให้นะคะ ลูกค้าเลยก็จะเป็นกระจังหน้าค่ะ อันนี้เป็นชุดแต่งเพิ่มเติมนะคะ ที่โอเปลี่ยนให้กับลูกค้าค่ะ กระจังหน้า FORD ค่ะ สีดำด้านๆแบบนี้ดุๆแบบนี้เลยนะคะ โอจัดให้เลย หรือจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้นะคะ เช่นสีขาวสีแดงสีเทาดำหรือว่าตัดด้วยขอบแดงอย่างนี้ก็แจ้งได้นะคะ โอติดตั้งให้ฟรีไปเลยค่ะสำหรับเซตนี้นะคะ กระจังหน้า ในส่วนของฝากระโปรงลูกค้าเห็นไหมคะ เห็นคำว่า Ranger ไหมคะ สีส้มแบบนี้ อันนี้คือสติกเกอร์นะคะ สามารถติดได้ หรือจะเอาเป็นแบบอะคริลิกก็สามารถติดเพิ่มได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่คันนี้ลูกค้า request ว่าอยากได้เป็นสติกเกอร์แล้วก็เป็นสีส้มแบบนี้เนาะโอก็เลยจัดให้ลูกค้าเลยไม่เคยขัดค่ะ อันนี้จัดให้ตามคำขอนะคะ ในส่วนของไฟด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟใหม่เลยเป็น C clamp แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ LED เลยนะคะ ด้านหน้านะคะเป็นไฟ LED แล้วนะคะ ตัดหมอกก็เป็นไฟ LED นะคะ ในรุ่นสปอร์ตนะคะ ไฟ daylight นะคะ วิ่งกลางวันชัดเจนมากๆนะคะ แล้วก็โอก็ใส่เป็นชุดครอบให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะ ตัวนี้ก็ใส่เป็นชุดครอบสีดำด้านเนาะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของสปอร์ตนะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้ สี two-tone ค่ะ ก็คือสี เทาดันเทาดัน
เทาดำ
เทาดัน เทาดำค่ะตัดกับสีบรอนซ์แข้งบอลแบบนี้เลยนะสวยมากๆเลยมาต่อในส่วนของด้านข้างค่ะแน่นอนค่ะด้านข้างก็จัดซุ้มล้อให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะตัวนี้ก็เป็นซุ้มล้อแบบเรียบนั่นเองค่ะ6นิ้วค่ะสีดำด้านนะคะซึ่งเรียบหรูดูแพงมากๆซุ้มล้อของโอก็มีหลายแบบหลายขนาดนะคะลูกค้าสามารถแจ้งได้เลยนะคะลงมาดูด้านล่างกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของแม็กและยางนะคะเซตนี้เราจัดสเปคค่ะแม็กขอบ 18 นั่นเองนะคะเป็นลายมาเวลแบบนี้เลยนะคะสีดำดุๆแบบนี้แล้วก็มาพร้อมกับยางค่ะเป็นยาง monster ยาง monster นี้นะคะเป็น AT1 นั่นเอง 265/60 R18 นั่นเองนะคะตัวนี้เป็นขอบ 18 ดอกยางสวยงามมากๆนะคะเป็น AT ค่ะก็คือเป็น all terrain วิ่งในทางเรียบได้ดีเยี่ยมเลยนะคะสำหรับสเปคยางนี้นะคะแม็กขอบ 18 นี้โอไม่ได้ยกให้กับลูกค้านะคะเนื่องด้วยว่าคันนี้ค่ะใส่ 18 เราวิ่งได้สบายมากๆไม่ติดซุ้มแน่นอนค่ะไม่ต้องยกเลยค่ะรุ่นสปอร์ตของเรานะคะก็มาพร้อมกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็พับแบบไฟฟ้านั่นเองนะคะแล้วก็มาพร้อมกับตัวบันไดข้างด้านข้างแบบนี้เลยนะคะรุ่นนี้ของสปอร์ตค่ะชุดครอบนะคะโอก็ไม่ลืมค่ะครอบเบ้ารองมือให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะครอบฝาถังน้ำมันค่ะรวมถึงกันสาดด้านบนค่ะตัวนี้โอก็จัดให้เลยนะคะเป็นกันสาดแท้นั่นเองค่ะมาต่อด้านท้ายกันต่อเลยในส่วนของด้านท้ายนะคะส่วนชุดครอบนะคะตัวไฟท้ายโอก็ติดตั้งให้ด้วยนะคะเป็นชุดครอบไฟท้ายค่ะสีดำด้านแบบนี้นะคะแล้วก็มีเพิ่มค่ะสติกเกอร์สีส้มนะคะคำว่า Ranger ตรงนี้เลยหรือว่าอยากติดอะคริลิกก็แจ้งได้นะคะด้านท้ายนะคะแล้วก็ด้านหน้าคันนี้นะคะก็จะตกแต่งสไตล์แบบไม่ได้เยอะมากนะคะเรียบๆน้อยๆนะคะแต่ว่าดูหรูมากๆแล้วก็เท่สุดๆเลยนะคะสำหรับการตกแต่งแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อเลยค่ะมาดูในส่วนของความสะดวกสบายนะคะที่ Ford ให้มาในรุ่นสปอร์ตตัว 964,000 กันบ้างนะคะว่ารุ่นนี้เขามีความสะดวกสบายอะไรใส่มาให้กับลูกค้าบ้างนะคะเริ่มแรกนะคะก็คือแท่นชาร์จค่ะแท่นชาร์จนี้มาใหม่เลยนะคะที่ Ford เรายังไม่เคยทำนะคะตัวนี้เขาก็ทำมาในรุ่น Next Gen หมดเลยนะคะเป็นแท่นชาร์จแบบไร้สายนั่นเองนะคะแล้วก็เบาะหนังค่ะนี่เลยเบาะหนังรุ่นสปอร์ตค่ะก็มีคำว่าสปอร์ตปักอยู่เลยนะคะในตัวเบาะหนังค่ะดีไซน์สวยงามมากๆนะคะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีเทานั่นเองตัวนี้สวยงามมากๆเลยค่ะแล้วก็ในส่วนของเบาะคนนั่งนะคะปรับได้6ทิศทางเลย ในส่วนของหน้าจอแสดงผลตัวนี้ก็สัมผัส multi-touch นะคะขนาด 10 นิ้วนั่นเองจัดเต็มมาให้เรียบร้อยแล้วนะระบบการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะนี่ก็มีมาให้เลยระบบสั่งงานด้วยเสียงด้วยนะคะเป็น Sync 4A นั่นเองค่ะลำโพง 6 ตำแหน่งด้วยตัวนี้นะแล้วก็หน้าจอแสดงผลบนหน้าปัดสีขนาด 8 นิ้วนั่นเองแล้วก็มาพร้อมกับตัว Push Start นั่นเองตัวสปอร์ตของเราเรียกได้ว่าครบมากๆนะคะแล้วก็รุ่นนี้นะคะสามารถเพิ่มแพ็กเกจได้อีกด้วยนะคะเพิ่มแพ็กเกจ 50,000 นะคะเพื่อเพิ่มแพ็กเกจความปลอดภัยของ ระบบนั่นเองเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวรอบคันนะคะสำหรับคันนี้รุ่นสปอร์ตนั่นเองตัวนี้ก็เน้นแต่งสไตล์เรียบๆนะคะแต่ดูดุมากๆแล้วก็เท่สุดๆไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ชอบสไตล์นี้ไม่ยกนะคะก็สามารถแคปรูปทักหาโอได้เลยนะคะเดี๋ยวโอจะทิ้งช่องทางไลน์แล้วก็เบอร์โทรติดต่อให้นะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปของโอด้วยนะคะโอจะมีคลิปรีวิวชุดแต่งแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ